สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเช่นเดิมครับ สุเทพจากเทพบอลเต็งครับ วันนี้วันที่ 31 ตุลาคม 2565 ครับ สุขสันต์วันฮาโลวีนด้วยนะครับ หลายๆคนเมื่อวานและวันนี้ได้เที่ยววันปล่อยผีกันนะครับ เมื่อคืนได้ผีได้ปล่อยของด้วยฮะ มาสรุปผลบอลกันเมื่อวานสักหน่อยนะครับ คู่อาร์เซนอลครับ เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ คู่นี้เป็นบิน VIP นะ ผมเนี่ยมองว่าฟอเรสต์น่าจะยันไหวแน่ๆครับ เพราะว่าณตอนที่เจอลิเวอร์พูลเล่นดีมากครับ แต่ต้องบอกพอเจออาร์เซนอลแม่งคนละเรื่องฮะ แพ้อาร์เซนอลไป 5-0 ครับ บิน VIP วางรองนอตติงแฮมฟอเรสต์ไว้เลย ไม่รอดครับขออภัยทุกท่านด้วยนะจ๊ะ คู่ต่อมาครับแมนยูเจอเวสต์แฮมครับ คู่นี้ยังไงก็วางแมนยูมีชัย จบไปที่แมนยูชนะ 1-0 ครับ กินครับ คู่ต่อมาครับเอมโปลีเปิดบ้านแล้วก็เยือนของอาตาลันตานะครับ คู่นี้วางอาตาลันตามีชัย จบไปที่อาตาลันตาชนะ 2-0 กินครับ คู่ต่อมาครับเป็นคู่ที่พลิกล็อกอีกคู่หนึ่งครับลาซิโอครับ เปิดรังต้อนรับการมาเยือนของซาเลนติน่านะครับ คู่นี้เจอทีเด็ดของทีมเยือนฮะซาเลนติน่าชนะลาซิโอในบ้านตัวเองด้วย 3-1 ครับนำก่อนครึ่งแรก 1-0 ครับ โดน 3 ประตูหลังรวดโหเหลือจะเชื่อฮะ และคู่สุดท้ายเมื่อวานครับเรอัลมาดริดครับ กับคิโรนาครับ คู่นี้วางเรอัลมาดริดมีชัยนะครับ จบกันไปที่ 1-1 ครับ กินกันไม่ลงในบ้านเรอัลมาดริดพลิกล็อกอีกคู่หนึ่งครับ ก็จบไปแล้วสำหรับบอล5 คู่วันนะครับวันนี้มีทีเด็ดอีก 5 คู่มานำเสนอนะครับ ก่อนจะไปรับฟังนะครับ ผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ หรือคนที่อยู่ด้วยกันแล้วฝากกดถูกใจหน่อยนะครับสักเล็กสักน้อยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเทพบอลเต็งนะครับในการทำคลิปดีๆต่อไปนะ เราไปลุยกับ 5 คู่ของวันนี้เลยแล้วกันนะครับ Let's go คู่บอลเต็ง VIP ของเราวันนี้ครับ เราไปกันที่กันโซซีรีอาครับ คู่ระหว่างเวโรนาครับ อันดับ 19 ครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโรม่าครับ อันดับ 7 นะครับ คู่นี้เนี่ยเคยพบกันมา 5 ครั้งหลังสุด โรม่าชนะ 2 เวโรนาชนะ 2 และเสมอกันไป 1 ครั้งนะครับ 5 ครั้งที่บ้านเวโรนาครับ โรม่าชนะ 2 เวโรนาชนะ 2 และเสมอกันไป 1 ครั้งสถิติโดยทั่วไปเจ้าบ้านอย่างเวโรนาครับ 5 นัดที่ผ่านมายังหาชัยชนะไม่ได้ครับ แพ้ 5 นัดรวดเลยนะครับ ฟอร์มในบ้านตัวเองครับ ชนะ 1 แพ้ 4 ครับ ส่วนโรม่าครับ5นัดหลังสุดนี่ชนะ3ครับเสมอ1แพ้1ออกมาเยือนนอกบ้านชนะ4เสมอ1นะครับ ตัวผู้เล่นยังไม่เปิดเผยเป็นทางการนะครับแต่เปิดราคามาที่โรม่าครับต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกครับ ไหลลงมาอยู่ที่ ครึ่งลูกนะสูงที่ 2.5 นะครับ คิดว่าการที่ไหลลงอย่างเงี้ยมันเป็นเพราะว่า นัดต่อไปโรม่าจะต้องไปเล่นบอลถ้วยอยู่นะครับและอาจจะมีการ rotation ในนัดนี้แต่ก็รอดูอีกทีครับว่าจะไปทิศทางไหนครับขอดูราคาน้ำให้แน่ชัดกว่านี้ครับนี่คือบอล VIP ของวันนี้นะครับจะส่งบิลให้ในเวลาเดิม1 ทุ่มตรงครับไลน์แอดเดิมหมู่บ้านเรา @bt88 อย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยนะครับ เราไปดูคู่ที่2ครับ คู่ที่2ครับเอลฟอร์ครับเจอกับเฮลซิงกิครับอันดับ6เจออันดับ15นะครับ คู่นี้พบกันมา5ครั้งหลังสุดต้องบอกว่าเอลบอกดูดีกว่าครับชนะไป3ครับเฮลซิงกิชนะ1และเสมอไป1ครั้ง5นัดที่บ้านเอลบอกครับเอลบอกชนะ4ครับเสมอ1ครั้งไม่เคยแพ้กับเฮลซิงกิครับ สถิติเลือกไปอย่างเอลบอกครับชนะ3เสมอ1แพ้1ฟอร์มในบ้านตัวเองครับชนะ3เสมอ1แพ้1เช่นเดียวกัน ส่วนเฮลซิงกิครับ5นัดหลังสุดไม่ชนะใครครับแพ้ทุกนัดครับ ส่วนออกมาเยือนนอกบ้านครับชนะ1แพ้4ครับเปิดมาราคาที่ เอลบอกครับต่ออยู่ที่ 1.5 นะครับสูงที่3ครับและไหลลงหน้าที่ 3.25 นะครับ คู่นี้คิดไม่ยากครับขอวางเจ้าบ้าน F บอกมีชัยครับ คู่ต่อมาครับนอร์คอปปิ้งครับจะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของเยอร์การ์เด้นครับอันดับ11เจอกันอันดับ2นะครับ คู่นี้พบกันมา5ครั้งครับเยอร์การ์เด้นชนะไป2นอร์คอปปิ้งชนะไป2และเสมอไป1ครั้ง5นัดที่บ้านของนอร์คอปปิ้งครับนอร์คอปปิ้งชนะ1เยอร์การ์เด้นชนะ1และเสมอ3ครั้งนะครับ สถิติเจ้าบ้านครับชนะ2เสมอ2แพ้1ฟอร์มในบ้านตัวเองครับชนะ2เสมอ2แพ้1เช่นเดียวกัน ส่วนเยอร์การ์เด้นครับชนะ4แพ้1ครับออกมาเยือนนอกบ้านชนะ3เสมอ1และแพ้1นัด เปิดมาราคาที่เยอร์การ์เด้นครับต่อที่ครึ่งลูกครับสูงที่ 2.75 นะครับ <coughs> คู่นี้ผมคิดว่าทีมเยือนมีดีอยู่นี้ครับน่าจะชนะได้ครับนัดนี้ขอวางไว้ที่เยอร์การ์เด้นขยี้แหละครับมีชัยแน่นอนครับสำหรับนัดนี้ครับ คู่ต่อมาครับมิเทแลนด์ครับจะเปิดรังต้อนรับการเยือนของโอเดนเซ่ครับ อันดับ5เจออันดับ7นะครับคู่นี้พบกันมา5ครั้งหลังสุดมิเทแลนด์ชนะ2เสมอ2ครั้งและโอเดนเซ่ชนะ1นะครับ5นัดที่บ้านมิเทแลนด์ครับมิเทแลนด์ชนะ3นะครับโอเดนเซ่ชนะไป2ครั้งสถิติได้ไปเจ้าบ้านครับอย่างมิเทแลนด์ครับ ชนะ3ครับ ขออภัยครับชนะ2เสมอ2แพ้1ครับฟอร์มในบ้านตัวเองครับชนะ3เสมอ2นัดยังไม่แพ้ใคร ส่วนโอเดนเซ่ครับชนะ2ครั้งเสมอ3ครั้งนะครับ ออกมาเยือนนอกบ้านครับชนะ1ครั้งชนะ2ครั้งนะเสมอ3ครั้งเช่นเดียวกันนะครับ เปิดมาราคาที่มิเทอร์แลนด์ครับต่ออยู่ที่ 1 ลูกเลยนะครับ สูงที่ 2.75 นะครับ คู่นี้ผมมองเหมือนบอลทันกันครับ ขอวางรองโอเดนเซ่นะครับ หรือสกอร์สูงก็ได้ถ้าใครชอบสายเสี่ยงสูงครับ วางโอเดนเซ่ยันไหวกับสกอร์สูงครับผม คู่สุดท้ายของวันนี้ครับ อิสตันบูลบูชิเยครับ จะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของกิลิสซันสปอร์นะครับ อันดับ 5 เจออันดับ 16 นะครับ คู่นี้พบกันมา 4 ครั้งหลังสุดนี่อิสตันบูลชนะไป 2 นะครับ กิลิสซันสปอร์ชนะมา 1 และเสมอกันไป 1 ครั้งนะครับ ที่บ้านของอิสตันบูล2นัดที่ผ่านมานี่ไม่เคยแพ้กับซันสปอร์สักนัดเลยนะครับสถิติทั่วไปเจ้าบ้านนะครับอย่างอิสตันบูลครับชนะ 2 แพ้ 3 นะครับ ส่วนฟอร์มในบ้านตัวเองครับดูดีขึ้นมาหน่อยครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ส่วนทีมเยือนครับอย่างกิลิซันสปอร์ครับชนะ 1 เสมอ 2 ครั้งและแพ้ 2 ครั้ง ออกมาเยือนนอกบ้านครับเสมอ 3 ชนะ 0 และแพ้ไป 2 ครั้งนะครับ เปิดมาราคาที่อิสตันบูลครับต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกครับไหลล่วงหน้าอยู่ที่ 1 ลูก สูงที่ 2.5 นะครับ คู่นี้เหมือนบอลแพ้ทางครับ ขอวางเจ้าบ้านมีชัยครับ ก็จบไปแล้วสำหรับบอล5คู่วันนี้นะครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจเช่นเดิมนะครับ คู่ที่ผมชอบและผมรู้สึกว่าถูกชะตาเลยก็คือโอเดนเซ่ครับ น่าจะยันไหวและสกอร์สูงเป็นไปได้ครับ อีกคู่หนึ่งเลยคือเยอร์การ์เดนขยี้แหลกครับ นี่คือ 2 คู่ที่ผมชอบและมั่นใจนะครับ อาจารย์ชอบคลิปนี้เช่นเดิมครับ ขอวันนี้ขอยอด sub เพิ่มขึ้นไปอีกครับ ส่วนขอยอดไลค์เนี่ยสัก 18 ไลค์ก็แล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ถ้าท่านอยากรับทีเด็ดอย่างนี้ทุกวันครับ มารับทีเด็ดได้ทุกที่ที่ @bt88 อย่าลืมแอดข้างหน้านะครับ เรามาเป็นครอบครัวเดียวกันครับ ทิ้งท้ายกันไปเช่นเดิมนะครับ ชอบใจก็จัดนะครับ ขัดใจก็สวนละกัน รวยไปด้วยกันครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ